บรรดาท่านพระภิกษุสามเณรทั้งหลาย และบรรดาท่านพระโยคาวาจรทั้งหลาย บัดนี้เวลาที่จะเจริญพระกรรมฐานใกล้เข้ามาแล้ว และเวลานี้เป็นเวลาที่บรรดาท่านทั้งหลายจะพึงได้รับฟัง ประวัติของบุคคลตัวอย่าง ซึ่งมีมาในพระธรรมบทขุททกนิกาย โดยเฉพาะเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของพระเรวัต หรือว่าตามพระบาลีเรียกว่าพระเรวตเถระ ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงปรารภถึง เรื่องที่แล้วมาได้อ่านได้ผ่านมาว่าในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้เสด็จไปพร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500 รูป เพื่อเยี่ยมพระเรวัต ที่ป่าตะเคียนหรือว่าป่าตะแก แต่ว่าในขณะที่ไปพระเรวัต ได้นิรมิต สถานที่ต่างๆด้วยอำนาจของฤทธิ์ ด้วยความจริงท่านเป็นเด็กอายุ7 ปี แล้วก็ได้รับฟังคำสั่งสอนของบรรดาสาวกขององค์สมเด็จพระชินวร วัดที่ใกล้ๆบ้านของท่านแต่ความจริงคราวนั้น ก็ยังไม่ทราบว่าพระองค์นั้นชื่อว่าอะไร แต่ว่าในวัดนั้นท่านมีพระอรหันต์ทั้งวัด ท่านพยายามสอนวิธีลัดแบบย่อให้แก่สมณเณรเรวตะ ในที่สุดท่านฟังกรรมฐานย่อตั้งแต่ต้นจนถึงอรหัตผล ท่านเข้าไปในป่า ฝึกฝนจิตของตนด้วยตนเอง ในที่สุดก็ได้บรรลุอรหัตผลพร้อมไปด้วยปฏิสัมภิทาญาณ ความจริงปฏิปทานี้เมื่อรับฟังแล้วก็คงจะจงจะฟังแต่เรื่อง ความดีที่ท่านผู้ใดทำแล้วจงลอกแบบความดีนั้นมาปฏิบัติ จึงจะมีผลเพราะว่าพวกเราไม่ใช่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จึงจะได้ทำอะไรให้สำเร็จได้โดยตนเองโดยไม่มีใครแนะนำไม่มีแบบไม่มีแผน พวกเราทั้งหมดที่เราเรียกกันว่าสาวกคือรับฟังคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็ลอกแบบลอกแผนเอาแบบเอาแผนที่ท่านปฏิบัติดีแล้วมาประพฤติปฏิบัติตาม จึงจะมีผล ฉะนั้นสำหรับพระเรวัตจัดว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระทศพล มีปฏิปทาคนที่พวกเราพุทธบริษัทจะพึงปฏิบัติตาม ดูตัวอย่าง ท่านรับฟังคำสอนเพียงคำเดียวเพียงครั้งเดียว ท่านก็นำไปฝึกฝนตนเองพวกเราฟังกันวันละ 3-4 ครั้ง และบางทีก็มากกว่านั้น ถ้าหากว่าเราจะพยายามฝึกฝนตนเองก็ดูเหมือนว่าจะมีกำไรดีกว่าพระเรวตะเป็นไหนๆวันนี้ขอต่อเรื่องเมื่อวานนี้ ท่านกล่าวว่าลำดับนั้นนางวิสาขา จึงได้ถามบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายที่ไปที่บ้านของนาง เพราะว่า ปุพารามนี่นางวิสาขาท่านถวายองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นอกจากจะสร้างถวายแล้วก็รับภาระทุกอย่างในการที่จะเลี้ยงดูพระสงฆ์ มีพระพุทธเจ้าเป็นประธาน เป็นอนุว่าเวลาตอนที่ก่อนเที่ยงก็ดีหลังเที่ยงก็ดี นางวิสาขาก็ดีท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็ดี เวลาที่ไปวัดจะไปมือเปล่านั้นไม่มี เวลาเช้าก่อนเที่ยงก็นำภัตตาหารไปถวายพระสงฆ์ เวลาบ่ายก็นำเภสัชที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายจะพึงฉันได้ไปถวาย มีเนยใสเนยข้นมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยเป็นต้น เพราะว่านางเป็นพระโสดาบัน นี่จริยาของพระโสดาบันท่านเป็นอย่างนี้ มีอารมณ์ละมีอารมณ์เมตตาอยู่ตลอดเวลา เป็นกล่าวว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายไปฉันของเคี้ยวของฉัน มีข้าวต้มและข้าวสวยเป็นต้น นางวิสาขาก็ได้ถามบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายเหล่านั้นว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญ ท่านทั้งหลายได้ไปที่อยู่ของพระเรวตเถระกับพระศาสดาหรือเปล่า นี่ความจริงสมณเณรคืออายุ7 ปี แต่ถ้าว่าท่านได้บรรลุอรหัตผลก็ถือว่าเป็นพระผู้ใหญ่ คือเป็นพระเต็มตัวไม่ต้องสวดยติกรรม เป็นพระเต็มที่ และก็เป็นพระเถระคำว่าเถระนี่แปลว่าพระผู้ใหญ่ ทรงคุณธรรมเป็นพิเศษขั้นอรหันต์นี่เขายกย่องกัน แต่ความจริงไม่ยกย่องพระอรหันต์ไม่รู้ก็จะไปยกย่องใครเหมือนกันหรือจะยกย่องพระเทวทัตก็ตาม บรรดาภิกษุแก่สองท่าน ก็ตอบกันนาวิสาขาวโยมอาตมาไปมาแล้วไปด้วยกับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นางวิสาจึงได้ถามว่าพระคุณเจ้าผู้เจริญ ก็สถานที่อยู่ของพระเรวตะเถระนั่นมีเป็นที่รื่นรมน่าเป็นอยู่เป็นสุขสบายดีหรือ บรรดาหลวงตาแก่สององค์ จึงได้บอกกับนางวิสาขาว่าที่อยู่ของท่านพระเรวตะนั้น เป็นสถานที่น่ารื่นรม จักมีแต่ที่ไหน พูดภาษาไทยก็หาอะไรกันแม่หรืออะไรกันโยม โยม ไอ้สถานที่เรื่องน่ารื่นรมของพระเรวัตนั้นมันไม่มีหรอกก็ว่าอย่างนั้น ที่ตรงนั้นมันเต็มไปด้วยไม้สแกเป็นเต็มไปด้วยฝากด้วยน้ำ บอกก็ท่านบอกว่าเหมือนกับที่อยู่ของเปรต มันรกรุงรังไปด้วยฝากด้วยน้ำเป็นป่ารกชัดพระเรวัตก็อยู่คนเดียว ถ้ามองดูสภาพกันจริงๆแล้วก็พระเรวัตจะมีสภาพเหมือนเปรตที่อยู่ในป่า นี่ฟังหลวงตาแก่แกว่า ให้แกว่าอย่างนี้นะ ในเวลานั้นก็ปรากฏว่ามีพระภิกษุหนุ่มสองรูป แล้วก็พาพวกเพื่อนๆมากัน มารับข้าวต้มที่บ้านนางวิสาขา เมื่อนางวิสาขาถวายข้าวต้มและของเคี้ยวของฉันตามสมควรแล้ว จึงได้ถามบรรดาภิกษุหนุ่มทั้งหลายเหล่านั้น บรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นก็กล่าวว่าท่านมหาอุบาสิกา สถานที่ที่พระเรวัตอยู่เนี่ย จะพรรณนาให้มันจบมันสิ้นแหมมันแสนจะยาก เพราะว่าที่อยู่ของท่านถ้าจะเปรียบเทียบกันกับเทวสภาที่ชื่อว่าสุธรรมา ก็เห็นจะเปรียบเทียบกันไม่ไหว มันสวยก็เทวสภาสิอีก แหมนี่ท่านรู้จักเทวสภาไหมล่ะ เทวสภาที่นางสุธรรมาสร้างไว้เอาช่อฟ้าไปเช่าสร้างสวมที่บรรดาท้าวสักกะสร้างศาลากันไว้ ไปปรากฏบนสวรรค์เช่นดาวดึงส์เทวโลกเป็นที่ประชุมของเทวดา ที่นั่นจัดว่าเป็นสถานที่มีความสวยสดงดงามเป็นกรณีพิเศษ แต่ถ้าว่าบรรดาพระหนุ่มซึ่งเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมโลกเชษฐ์ กลับพูดกับนางวิสาขาว่าที่ของพระเถระที่อยู่นั่นมันสวยยิ่งกว่าเทวสภาไปไหนๆคล้ายๆกับคนแต่งขึ้นเลยฤทธิ์ว่าอย่างนั้น เมื่อในเวลานั้นท่านมหาอุบาสิกาวิสาขา ได้คิดว่าบรรดาพวก ภิกษุพวกที่มาครั้งแรก กล่าวไปอย่างหนึ่งคือหลวงตาแก่สององค์และแกพูดอย่างหนึ่ง แกพูดบอกว่าที่อยู่ของพระเรวัตนั่นเหมือนกับสถานที่เปรตเป็นที่เปรตอยู่รกรุงรัง สำหรับภิกษุหนุ่มพวกนี้ก็กล่าวอีกอย่างหนึ่งพูดว่าในสถานนี้เป็นที่รื่นรม มีความสวยสดงดงามดีกว่าเทวสภา นางยังคิดว่าภิกษุพวกที่มาครั้งแรก คงจะลืมอะไรไว้แน่ แล้วก็จะกลับไปเวลาที่พระเถระคลายฤทธิ์ออกเสียแล้ว นี่นางวิสาขามีความเข้าใจ เพราะว่าท่านเป็นพระโสดาบันด้วยสัมผัสกับพระสงฆ์พระพุทธเจ้าอยู่ตลอดเวลา ส่วนภิกษุพวกนี้จะไปในเวลาที่พระเถระกำลังแสดงฤทธินิรมิตอะไรไว้ เป็นที่สวยสดงดงามนางก็ไม่ได้โต้ตอบว่ายังไง เมื่อฟังพระทั้งสองฝ่ายพูดนางก็ไม่โต้ตอบไม่โต้เถียงไม่ได้แสดงความเห็น ทั้งนี้เพราะว่าอาศัยที่นางเป็นบัณฑิต คำว่าบัณฑิตก็แปลว่าผู้รู้ คนที่ทรงความเป็นพระโสดาบันก็เป็นบัณฑิตแล้ว นั้นนางจึงคิดว่าเราจะทูลถามองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเมื่อพระองค์ทรงเสด็จมา แล้วก็ในเวลาต่อมาไม่ช้านักเวลาครู่เดียว ก็ปรากฏว่าบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายแวดล้อมองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเสด็จมาสู่เรือนของนางวิสาขา เมื่อถึงที่นั้นองค์สมเด็จพระกวันก็ทรงเสด็จประทับนั่งเหนืออาสนะที่เขาตกแต่งไว้แล้ว นางวิสาขาจึงถวายของในองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วมันพร้อมไปด้วยบรรดาพระภิกษุสงฆ์ทั้งหลายด้วยความเคารพ ในเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันเสร็จ บรรดาพระสงฆ์ฉันเสร็จ นี่ท่านฟังแล้วก็ดูมัญญาตของคนที่เขาเป็นผู้ดี หรือว่าคนที่เขาเป็นบัณฑิตอย่างนางวิสาขา ความจริงนางวิสาขามีกิจที่จะถามพระพุทธเจ้า แต่ก็ไม่ถามเวลาที่พระพุทธเจ้าฉันหรือว่าไม่ถามที่เวลาที่พระฉัน สำหรับชาวบ้านก็เนี่ยอาตมาโดนบ่อย ดีไม่ดีกำลังกินข้าวแกบอกว่าแกมาธุระแกไม่ทุกข์มาร้อนแกจะใช้เวลานั้นนั่นแหละ นี่เราก็ไม่โทษว่าท่านผู้นั้นเสีย แต่เราก็คิดว่าท่านลืมภาระไป ว่าพระกำลังฉันข้าวน่ะตามพระวินัยก็ห้ามพระคุย เวลาฉันข้าวพูดกันไปบ้างคุยกันไปบ้าง นั่นแสดงว่าพระองค์นั้นไม่ใช่พระ เพราะว่าไม่มีความเคารพในพระธรรมวินัย เวลาฉันข้าวนี่เขาไม่คุยกัน แล้วก็ไม่อวดดีไม่อวดเด่นไม่อวดความวิเศษไม่ถ่อมตัวไม่อะไรทั้งหมด เวลาฉันข้าวก็ตั้งหน้าตั้งตาตั้งใจฉันพร้อมกันไปนั้นก็พิจารณาเป็นอาหาเรปฏิกูลสัญญา นี่เป็นเรื่องของพระ ถ้าเวลาคุยกันในเวลากินข้าวเขาไม่เรียกพระ เขาเรียกคนเมา ก็ว่าคนเมาในที่นี้เขาเรียกว่าจะพูดไปทีว่าคนที่มีวิสัยนรกติดอยู่ในใจ หรือว่าสภาพของใจเป็นสัตว์นรก พระประเภทนั้นและนักบวชประเภทนั้นจึงจะคุยกันในเวลากินข้าวและฉันข้าว เว้นแต่ว่ามีกิจที่มีความจำเป็นจริงๆอันนั้นเรื่องหนึ่งต่างหาก เมื่อเวลาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเสร็จภัตกิจแล้ว นางจึงเข้าไปถวายบังคมองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้ว และยังกราบทูลถามเฉพาะว่าภันเตภควาข้าแต่องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าผู้เจริญพระพุทธเจ้าข้า บรรดาที่ภิกษุที่ไปกับพระองค์ บางพวกก็กล่าวว่าที่อยู่ของพระเรวตเถระ เป็นป่ารกชัดไปด้วยไม้สแก บางพวกก็กล่าวว่าเป็นที่น่าเป็นสถานที่น่ารื่นรม ที่อยู่ของพระเรวัตเถระ เขาที่อยู่ของพระเถระนั้นเป็นอย่างไรแน่พระพุทธเจ้าค่ะ ในลำดับนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่ได้ทรงสดับคำนั้นแล้ว สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาตรัสว่าอุปาสิกะดูก่อนอุบาสิกา สถานที่ที่นั้นจะเป็นบ้านก็ดี หรือว่าจะเป็นป่าก็ดี ในเมื่อพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใดในที่นั้นก็จัดว่าเป็นสถานที่รื่นรมทั้งหมด ทั้งนี้ก็ว่าพระอรหันต์ปรารภเฉพาะพระธรรมวินัย จะอยู่ในที่ไหนก็ตามพระอรหันต์ทั้งหลายย่อมยังสถานที่นั้นให้เป็นที่น่ารื่นรม เพราะว่ามีอารมณ์อยู่เป็นสุข องค์เมื่อทรงตรัสอย่างนี้แล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วจึงได้ทรงตรัสเป็นพระพุทธภาษิตว่า พระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ณที่ใด เป็นบ้านก็ตามเป็นป่าก็ตาม จะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้น เป็นภูมิประเทศที่น่ารื่นรมทั้งหมด นี่ขอบรรดาท่านหลายฟังแล้วก็จงคิด ว่าสาวกขององค์สมเด็จพระธรรมสามิตรที่ประกอบไปด้วยธรรม ถ้าอยู่ที่ไหนก็มีแต่ความสุขสบาย จะอยู่มากด้วยกันสักเพียงใดก็ตามทีเรื่องร้ายย่อมไม่ปรากฏ ถ้าท่านผู้นั้นมีความรู้สึกว่าเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคต ใจความข้อนี้พระอรรถกถาจารย์ท่านแก้ไว้ว่าบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลาย ย่อมไม่ได้กายวิเวกในบ้านก็จริงนี่หมายความว่าถ้าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ในที่ปวงชนเขามีคนมาก แต่ว่าท่านหลายไม่ได้กายวิเวกหมายความว่ากายนี่มันไม่สงัดได้ยินเสียงจอกแจกจอแจอยู่ตลอดเวลา แต่ถึงกระนั้นก็ดี พระอรหันต์ทั้งหลายก็ย่อมได้จิตวิเวกแน่นอน คำว่าจิตวิเวกก็หมายความว่าพระอรหันต์ทั้งหลายท่านมีจิตสงัดไปด้วยกิเลสตลอดเวลา เรื่องความยุ่งภายนอกไม่มีความสำคัญจิตใจของท่านไม่ยุ่งไปด้วย นี่ฟังแล้วบรรดาท่านภิกษุสมณเณรทั้งหลาย และบรรดาอุบาสกอุบาสิกาทั้งหลายฟังแล้วจงจำและจงคิดและปฏิบัติตามแล้วก็ทำให้ได้ด้วย ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามอยู่ด้วยกันมากก็ตามน้อยก็ตาม จงอยู่ด้วยความเป็นสุข ตามที่ก็บอกว่าถ้ารักกันก็จงเกรงใจกันรักนั้นจึงจะถาวร นี่เป็นภาษิตโบราณ ที่พระพวกเราบอกอยู่กับองค์นั้นก็ไม่ได้อยู่องค์นี้ไม่ได้อัธยาศัยไม่ถูกกัน ถ้าความรู้สึกอย่างนี้มีเมื่อไหร่จงเปลื้องผ้ากาสาวพัสออกจากกายเสีย เพราะว่าการแสดงการเช่นนั้นเป็นอันว่าเราไม่ได้เคารพในพระธรรมวินัยแล้ว ยังทำตนเป็นอันธพาลอยู่ นี้ต่อไปพระตถาจารย์แก้ว่าเพราะอารมณ์ทั้งหลาย เพราะว่าอารมณ์ของบรรดาพระอรหันต์ทั้งหลายมีประมาณเหมือนกับของทิพย์ ย่อมไม่อาจที่จะทำจิตของพระอรหันต์ทั้งหลายเหล่านั้นให้หวั่นไหวได้ เพราะเหตุฉะนั้น พระอรหันต์ท่านจะอยู่ในบ้านก็ดีอยู่ในป่าก็ดีจะอยู่ที่ไหนก็ตาม ไม่ว่าอยู่ในที่ใดทั้งหมดพระอรหันต์ย่อมมีอารมณ์เป็นสุขตลอดเวลา เป็นอันว่าพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศเพียงย่อๆโดยใจความในพุทธภาษิตว่าพระอรหันต์ทั้งหลายอยู่ที่ใด จะเป็นบ้านก็ตามจะเป็นป่าก็ตามจะเป็นที่ลุ่มก็ตามจะเป็นที่ดอนก็ตาม ที่นั้นเป็นภูมิประเทศสถานที่น่ารื่นรมทั้งสิ้น พระพุทธเจ้าเทศเพียงเท่านี้เวลาจบพระธรรมเทศนา ชนเป็นอันมากก็ได้บรรลุอริยผลทั้งหลายมีพระโสดาปัตติผลเป็นต้น นี่ฟังแล้วก็ช่วยกันคิดนะครับบรรดาภิกษุสมณเณรทั้งหลาย สมัยนั้นเนี่ยเขาฟังคำสอนกันแต่เพียงย่อๆเช่นพระพุทธเจ้าบอกว่าพระอรหันต์ทั้งหลาย อยู่ที่ใด จะเป็นที่บ้านก็ตามเป็นที่ป่าก็ตาม เป็นที่ลุ่มก็ตามเป็นที่ดอนก็ตามที่นั้นเป็นภูมิสถานที่น่ารื่นรม เขาฟังกันเพียงเท่านี้อย่างเลวที่สุดเมื่อจบแล้วจบธรรมเทศนา อย่างต่ำที่สุดชนเป็นอันมากได้บรรลุพระโสดาปัตติผล และก็มีส่วนมากที่บรรลุถึงอรหัตผล ท่านบรรลุกันได้ยังไงเพราะว่าเวลาท่านฟังท่านก็คิดว่าทำไมแต่พระอรหันต์อยู่ในป่าแล้วอยู่ในบ้านสถานที่รกชัดเป็นสถานที่น่ารื่นรม ก็เพราะว่าท่านมีอารมณ์ไม่เกาะอยู่ในภูมิประเทศ แล้วก็ไม่เกาะอยู่ในร่างกายไม่เกาะอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างในโลกว่าเป็นเราเป็นของเรา ถือว่าการทุกอย่างในโลกมันมีความเสื่อมมันมีการเกิดขึ้นแล้วก็เสื่อมไปสลายตัวไปในที่สุด มันเป็นของธรรมดา ในเมื่อทุกสิ่งทุกอย่างเราเห็นว่าเป็นของธรรมดาเสร็จแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของไม่น่ารื่นรม ไม่มีอะไรที่น่าขัดข้องใจ เราฟังไว้แล้วก็จำไว้แล้วก็ปฏิบัติด้วยนะ แต่ความจริงแบบฉบับของเรามีมากกว่าที่พระพุทธเจ้าสอนตอนนี้ตั้งเยอะ แต่ว่าเราทำกันได้หรือไม่ แล้วก็ว่ากันไป ไม่ใช่ว่าเฉยๆนะ ไอ้คำว่าว่ากันไปก็หมายว่าถ้าทำไม่ได้แต่เอาดีกันไม่ได้เข้ากันไม่ได้ก็แสดงว่าอยู่ที่นี่กันไม่ได้ก็แล้วกัน นี่พูดอย่างนี้ไม่ได้ตั้งใจไล่ใครคนดีอยากได้คนชั่วอยากให้ไป แต่คนชั่วแต่รู้ว่าชั่วจริงๆไม่ไปก็จะใส่ให้ไปเหมือนกัน เพราะที่ในเขตนี้เขาลงทุนกันเป็น10 ล้านเขาไม่ต้องการให้คนชั่วอยู่ให้คนดีอยู่ นี่คุยกันต่อไปในเรื่องของพระเรวัตวันนี้ก็ไม่จบวันโดยอีกสมัยหนึ่ง บรรดาภิกษุทั้งหลายคำว่าสมัยหนึ่งก็เวลาต่อมานั่นเอง คือไม่ใช่เวลาเดียวนั้น หลังจากฉันข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วบรรดาภิกษุทั้งหลายนั่งสั่งสนทนากันว่า ท่านผู้มีอายุทั้งหลาย เพราะเหตุอะไรหนอขอรับ บาลีบอกอะไรหนอแล พระศรีวลีเถระ จึงเป็นผู้อยู่ในท้องมารดา7 ปี 7 เดือน 7 วัน นี่หวยมันไม่ออก777หรอกนะ แล้วก็เป็นเพราะกรรมอะไร พระศรีวลีจึงได้ไหม้ในนรก เพราะกรรมอะไรจึงได้ถึงความเป็นผู้เลิศโดยลาภ และมียศเลิศอย่างนั้นก็หมายความว่าพระศรีวลีเนี่ยเวลาจะออกจากท้องแม่ เวลาแม่ตั้งท้องอยู่ในท้องถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน แล้วก่อนจากนั้นที่พระศรีวลีจะมานะท่านก็นอนในนรกสิ้นกาลนาน แล้วก็มาเกิดขึ้นแล้วมาเป็นพระคราวไปป่าคราวนี้มีลาภมากเทวดาปรารภพระศรีวลีแต่ผู้เดียว เพื่อการทำบุญคราวนี้เราต้องการถวายหลวงปู่ศรีวลีหลวงพ่อศรีวลีของเราเท่านั้น แม้แต่องค์สมเด็จพระทรงทันคือพระพุทธเจ้าไปด้วยเทวดาก็ไม่ได้ปรารภ ความจริงพระพุทธเจ้านี่ถ้าเป็นคนที่มีกิเลส เห็นใครเข้ามาบูชาลูกน้องมากกว่าตัวที่น่ากลัวลูกน้องจะลำบาก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าพวกพี่แกจะอิจฉาเอาแต่ว่าองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่อย่างนั้นพระองค์ทรงยกย่อง ถ้าลูกศิษย์องค์ไหนดีก็ยกย่องว่าเป็นพระดีเป็นพระควรแก่การบูชา ในลำดับนั้นเวลาที่บรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลายโดยทั่วหน้า กำลังปรารภกันว่าพระศรีวลีเป็นเพราะกรรมอะไร ยังได้อยู่ในท้องแม่ถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน เป็นเพราะกรรมอะไรจึงได้ลงไปในนรกสิ้นกาลนาน เป็นเพราะกรรมอะไรเวลาที่เกิดมานี้จึงมีลาภมากจึงมียศใหญ่เป็นที่เคารพของเทวดาทั้งหลาย ในขณะที่บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายคุยกันอยู่นั้นองค์สมเด็จพระภควันบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเสด็จประทับอยู่ในพระคันธกุฎีมหาวิหาร สมเด็จพระพิชิตมารฟังเสียงของบรรดาพระสงฆ์ด้วยทิพโสตญาณคือหูทิพย์ คุยที่ไหนพระพุทธเจ้าก็ได้ยิน องค์สมเด็จพระมหามุนีใคร่จะเปลื้องความสงสัยของบรรดาภิกษุสงฆ์ทั้งหลาย สมเด็จพระจอมไตรจึงได้ทรงเสด็จมา เมื่อเสด็จมาถึงแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงเสด็จประทับอยู่ในควรส่วนข้างหนึ่ง และจึงถามบรรดาภิกษุทั้งหลายว่าภิกขเวดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เธอพวกเธอกล่าวอะไรกันพวกเธอพูดอะไรกัน เมื่อบรรดาภิกษุทั้งหลายเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าพระพุทธเจ้า กำลังปรารภเรื่องบุพกรรมของพระศรีวลีพระพุทธเจ้าค่ะ ว่ามีความสงสัยว่าในสมัยที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา ทรงเสด็จไปเยี่ยมพระเรวัตตะคราวนี้ปรากฏว่าพระศรีวลีแสดงบุญญาธิการ เป็นที่เลื่อมใสของบรรดาเทวดาทั้งหลาย ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเกิดสงสัยว่าทำไมพระศรีวลีมีบุญขนาดนี้ จึงได้ต้องอยู่ในท้องมารดาถึง7 ปี 7 เดือน 7 วัน ก่อนจะมาก็ได้ตกนรกเสียก่อน เมื่อมาเป็นคนแล้วก็มามีบุญใหญ่มีลาภมากเป็นยศศักดิ์มากข้าพระพุทธเจ้าสงสัย เป็นอันว่าเมื่อบรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายกราบทูลดังนี้แล้ว องค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วก็ทรงพยากรณ์บุพกรรมของพระศรีวลี ว่าเหตุที่พระศรีวลีจะต้องอยู่ในท้องแม่7 ปี 7 เดือน 7 วันเป็นต้นมาจากคำกรรมที่เป็นอกุศลอะไร แต่ถ้าว่าบรรดาท่านภิกษุสมณเณรนำญาติโยมพุทธบริษัททั้งหลาย เวลาที่เราจะพูดกันมันก็หมดไปแล้วนี่เพราะเวลามันหมด สำหรับเรื่องนี้ก็ของดไว้แต่เพียงเท่านี้ ต่อจากนี้ไปก็จะนำมาเรื่องราวในมหาสติปัฏฐานสูตรมาพูดกับบรรดาท่านพุทธบริษัทต่อไปตามสมควรพอสมควรกับเวลา